สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเหมือนเคยนะคะ ณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นรถที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ อาจจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าแต่ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีอย่างแน่นอนนะคะ รถทุกคันที่เข้ามาในบริษัทเพชรยนต์นะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้ทุกคันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนสีบรอนซ์เงินสวยๆนะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ หกกไก่รจุฬาหกสามสี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมด้านหลังนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจโทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูน เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รอบคันนะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ล้างล้างเท่านั้นนะ อันนี้ล้างภายนอกเท่านั้นนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลย เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันนะคะ ลูกค้า อ่ะมาคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันยี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ เอาใหม่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันยี่สิบแปด กิโลเมตร ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิม ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็นี่นะเขามีการเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดเลยนะคะ ใบ อันนี้คือเป็นใบนัดหมายของศูนย์โตโยต้าเนาะ รอบถัดไปก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลนะคะ อันนี้เพิ่งเข้าเข้าเช็คระยะมาเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้นะคะ ทุกคันนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เสียบได้นะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ แอร์เนี่ยปล่อยออกมาแบบลมเย็นๆเลยนะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสีสวยนะคะคันนี้ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจอาจจะมีรอยเหี่ยวรอยย่นบ้างเนาะ อย่างที่บอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราดูแลแก้ไขให้นะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยมาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ สี่ห้า ใบเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ บอดี้เดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ กลมๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ ลูกค้านะคะสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจคันนี้นะคะ กับรถ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ด นะคะ เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ ใครสนใจโทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจโทรหานัดนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ